ร้อยเรื่องไทยแลนด์ หนึ่งในเอกลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ที่ใครไปก็ต้องเห็นนั่นก็คือคูเมืองและกำแพงเมืองล้อมรอบซึ่งกำแพงเมืองนี้มี2ชั้นชั้นในสร้างพร้อมคูเมืองในปีพุทธศักราช 1839 โดยการขุดคูเมืองทั้ง4ด้านแล้วเอาดินขึ้นมาถมเป็นแนวกำแพงประกอบด้วย5ประตู4แจ่งได้แก่ประตูช้างเผือกประตูเชียงเรือกหรือประตูท่าแพในปัจจุบันประตูเชียงใหม่ประตูแสนปงประตูสวนดอกส่วนแจ่งนั้นอยู่ตรงหัวมุมของกำแพงซึ่งถือเป็นป้อมปราการของเมืองในอดีตได้แก่แจ่งสีภูมิแจ่งกะตั้มแจ่งกู่เฮืองแจ่งหัวลินส่วนกำแพงเมืองชั้นนอกสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 22 เป็นต้นมาและมี 5 ประตูเช่นกันและนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์